รุ่น อี เอฟ ไอ Advanced ของ API นะครับ เราต้องถอดชุดเฟรมในส่วนท้ายของรถออกก่อน เพื่อง่ายในการติดตั้งนะครับ หลังจากนั้นให้ติดตั้งชุดสายไฟ เข้าไปในระบบของ รถจักรยานยนต์ สายสีดำนะครับจะเป็น สายดินหรือสายกาว ในส่วนชุดนี้นะครับจะเป็น ชุดของสายคอยนะครับ ให้ถอด คอยของเดิมออก ที่เป็น สีเหลืองน้ำเงินนะครับ แล้วก็มาต่อเข้ากับระบบกล่องนะครับ โดยเอาอีกด้านนะครับที่เป็น สายที่ออกจากชุดสายของชุดกล่องพ่วงเข้ากับคอย ส่วนในส่วนนี้นะครับก็จะเป็น ในส่วนของหัวฉีดนะครับ ก็จะมีหัวฉีดที่เข้ากล่องนะครับ แล้วก็หัวฉีดที่จะ ไอ้ปลั๊กหัวฉีดที่จะ ไปต่อเข้ากับหัวฉีดที่ติดอยู่กับตัวรถ อีกปลั๊กนะครับก็จะเป็นปลั๊กของ โอ ทู Sensor นะครับ ให้เสียบในฝั่ง ในฝั่งของ ส่วนที่จะวิส่งสัญญาณเข้าไปในกล่อง อี ซี ยู ครับ อีกส่วนนะครับก็จะเป็น ชุดของการส่งสัญญาณนะครับ จะมีด้วยกันสองเส้นก็คือ สีน้ำเงินนะครับน้ำเงินล้วนจะเป็น สัญญาณ เพา จากเครื่องยนต์นะครับ และอีกเส้นหนึ่งนะครับ สีน้ำเงินดำนะครับจะเป็นสายของสัญญาณ แมป ที่วัดได้จาก ห้อง ดูดอากาศหรือ ช่อง พอร์ต ไอ ดี ของเครื่องยนต์ครับ จากเครื่องยนต์ก็จะเป็น สายสีเหลืองแดงนะครับ หลังจากนั้นก็ตรวจดูทุก จุดของรอยต่อนะครับ เพื่อแน่ใจว่า ทุกจุดนั้นแน่น นะครับ ไม่มีการ หลุดหรือการหลวมของจุดต่อแต่ละจุดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมีการหลวมหรือ จุดต่อแต่ละจุดไม่แน่นเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อกล่อง อี ซี ยู หรือกล่องพ่วงก็ได้นะครับ เมื่อกดซ้ำอีกครั้งก็จะกลับมาที่ฟังก์ชัน เอฟ หนึ่ง ครับ หากเราจะเข้าเข้าไปทำการแก้ไขนะครับ ให้กด Push Button C ครับ ลักษณะการปรับจูนนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด สิบห้า จุดนะครับ ให้กด Push Button B นะครับ เลื่อนนะครับ ให้เราผู้ทำการจูนเนี่ยมองออกเชือกหนึ่งเส้น จะมีอยู่ทั้งหมด สิบห้า จุดนะครับ ในจุดแรกจะเริ่มต้นที่ศูนย์นะครับ และให้กด Push Button C นะครับ เพื่อทำการ ปรับตั้งค่าจุดองศาการจุดระเบิดนะครับ ให้กดปุ่ม Push Button C อีกครั้งนะครับ เพื่อทำการแก้ไข ขณะนี้นะครับจะเห็นได้ว่าโชว์ display จะโชว์ที่ ห้าจุดห้า นะครับ ในจุดที่หนึ่งเนี่ยโปรแกรมได้มีการ สั่งงานนะครับ ให้มีการจุดระเบิด ที่ ห้าจุดห้า องศา ของเครื่องยนต์นะครับ หากผู้ใช้งานต้องการที่จะปรับนะครับ ให้กดปุ่ม Push Button C นะครับ เพื่อเพิ่ม หรือ Push Button B หรือลดเพื่อลดนะครับ เมื่อได้ค่าที่ต้องการแล้วให้กด Push Button A หนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้กด Push Button A อีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อให้กลับมาเลือกจุดนะครับ แล้วกด Push Button B เพื่อเลื่อนจุด กด Push Button C นะครับ เพื่อทำการเข้าไปแก้ไข Push Button C อีกหนึ่งครั้งนะครับ ขณะนี้นะครับโปรแกรมได้ ตั้งค่าจุดองศาการจุดระเบิดไว้ที่ ห้าจุดห้า นะครับ หากต้องการเพิ่ม ให้กด Push Button C นะครับ หากต้องการลดให้กด Push Button B กลับไปตั้งค่านะครับ ให้กด Push Button A นะครับ ให้กด Push Button B หนึ่งครั้งนะครับ Display ก็จะกระพริบที่เลขศูนย์ตัวสุดท้ายนะครับ แสดงว่า ผู้ใช้งานจะต้องเข้าไป ทำการแก้ไขการ ตั้งค่ารอบเครื่องยนต์ที่จุดที่สองนะครับ หากต้องการที่จะเข้าไปแก้ไขให้กด Push Button C Display นะครับจะโชว์นะครับรอบเครื่องยนต์ ของจุดที่สองนะครับ อยู่ที่ สองพัน สองร้อยห้าสิบ รอบนะครับ โดยนำค่าที่โชว์บน Display เนี่ยคูณด้วย สิบ จะเป็นค่า รอบเครื่องยนต์ที่ตั้งไว้นะครับ หากต้องการแก้ไขให้กด Push Button C เพื่อเพิ่มรอบเครื่องยนต์นะครับ หรือกด Push Button B เพื่อลดนะครับ เมื่อได้ค่าแล้ว ให้กด Push Button A เพื่อทำการแก้ไขจุดต่อไป ในจุดที่สามที่สี่จนถึงจุดที่สิบห้านะครับ หลักการก็จะเป็นเหมือนเหมือนกัน เมื่อทำการแก้ไของศาการจุดระเบิดของเครื่องยนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กด Push Button A หนึ่งครั้ง แล้วก็กด Push Button B อีกหนึ่งครั้ง Display จะโชว์ที่ฟังก์ชันสองก็คือฟังก์ชันการ ตั้งองศาการอขออภัยครับ การตั้งปริมาณ การฉีดของน้ำมันนะครับ หากต้องการที่จะเข้าไปแก้ไขให้กด Push Button C ครับ หลักการแก้ไขก็จะมีลักษณะเหมือนกันกับการ แก้ไข การปรับตั้งค่าองศาการจุดระเบิดก็คือทั้งหมดจะมีอยู่ สิบห้า จุดเช่นเดียวกัน เมื่อต้องการแก้แก้ไขนะครับ ให้เข้าไปเลือกจุดที่ต้องการแก้ไข แล้วก็ กด Push Button C อีกหนึ่งครั้ง นะครับ Display ก็จะกระพริบ เลขศูนย์ ตัวนี้ครับ หมายความว่า หากกด Push Button C เนี่ย หมายความว่าผู้ต้องผู้ใช้งานจะต้องเข้าไป ปรับแก้ไขเพิ่มหรือลด ปริมาณการฉีดของน้ำมัน เมื่อได้ค่าแล้วให้กด Push Button A นะครับ หลักการก็จะเหมือนเหมือนกันทุกอย่าง รวมถึง การตั้งรอบของเครื่องยนต์ นะครับ การตั้งรอบของเครื่องยนต์ การตั้งจุด แต่ละจุด ของโปรแกรมนะครับ เมื่อได้ค่า ทั้งหมดแล้วนะครับ ให้กด push button B หนึ่งให้กด push button A หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะขึ้น ฟังก์ชันสองนะครับ แล้วก็กด push button A ค้างไว้เป็นเวลา สาม วินาทีนะครับ จะ display จะจะโชว์เลขศูนย์ แสดงว่า ข้อมูลทั้งหมดที่เราได้ทำการตั้งไว้ ถูกโปรแกรมหรือเก็บข้อมูลไว้ใน ซี พี ยู เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในอีกส่วนนะครับ เป็นการตั้งค่า เอ เอฟ ของระบบนะครับ ก็คือค่า โอ ทู ของ โอ ทู Sensor นะครับ หากต้องการทำการแก้ไขนะครับ ให้กด Push Button C ค้างไว้ประมาณ สาม วินาทีนะครับ แล้วทำการปรับตั้งค่านะครับ โดยการหมุน Volume D นะครับ การปรับตั้งค่านะครับ ค่า โดยประมาณ ที่ดีที่สุดนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสามห้า โวลต์นะครับ แล้วทำการกด Push Button C ค้างไว้ ระบบก็จะทำการบันทึกข้อมูลไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ผู้ใช้งานก็ลองอทดสอบใช้งานดู Display ก็จะโชว์นะครับ รอบการทำงานของเครื่องยนต์ณปัจจุบันนะครับ ผู้ใช้งานนะครับสามารถทำการปรับจูนแก้ไขได้ขณะ เครื่องยนต์ทำงานนะครับ หรือ เครื่องยนต์ยังไม่ทำงานก็ได้นะครับ รายละเอียดอื่นๆนะครับ สามารถ เข้าไปชม ศึกษาได้ในที่ ดับเบิลยู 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 ดอท api เทคออนไลน์ ดอท คอม หรือติดต่อโดยตรงที่บริษัท api Tech ครับ ขอบคุณครับ